มาทำ Vlog Week กัน มาดูซิว่าครึ่งปีหลังเราจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์แรก ไป
สวัสดีจ้า เนยเองนะ
ก็สวัสดีนะคะทุกคนเนยเองนะ เป็นไงมั่ง ผ่านไปครึ่งปีแล้ว <sighs> นี่ก็วันที่1กรกฎาคมพอดีตรงกับวันจันทร์เลย เลยใส่สีเหลืองมา คิดซะว่าหวัดดีวันจันทร์ด้วยไปทีเดียวเลยละกัน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากว่าจะลองมาทำ Vlog Week ว่า1อาทิตย์ของสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมเป็นไงบ้างหลังจากผ่านไปครึ่งปี ก็อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยแต่เดี๋ยวจะพยายามทำมาให้ทุกคนดูนะคะ เป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะวันก่อนทำความสะอาดบ้านแล้วเจอบัตรพาสโมตอนสมัยที่ไปญี่ปุ่นกับทางมหาลัยด้วยค่ะ พูดแล้วก็คิดถึงจัง Morning จ้าทุกคน วันนี้ก็วันที่2ของครึ่งปีหลังแล้วเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้มีของมาส่ง2อย่าง อยากกินหัวไชเท้าดองอ่ะ ก็อยากกินหัวไชเท้าดองอย่างเดียวแต่ไม่กินอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ไม่กินไก่ทอดที่เขาให้มาได้ไหม ก็อยากกินแค่ผักดองอ่ะวันนี้วันที่2แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวว่าจะเคลียร์งานแล้วก็จะเคลียร์งานบ้านด้วย แค่นี้แหละ Morning จ้าเพื่อนๆ ก็ไม่เรียก Morning สิ เพราะนี่ก็อีก15นาทีก็จะเที่ยงละ ลืมตื่นสายไปหน่อย เมื่อคืนไม่ค่อยสบาย ก็เลยหลับยาวตอนเช้าเลย เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินละ จะทำกับข้าวกินกันดีกว่า ไปนะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงมั่ง ไม่ได้เข้ามาเลย วันนี้ก็วันที่3แล้วเนาะ วันที่3ของครึ่งวัน ครึ่งปี วันที่3ของครึ่งปีหลังละ ไวเหมือนกันเนาะ พอดีวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย พอดียุ่งๆอยู่เมื่อตอนกลางวัน เพิ่งจะมาได้ทำวีล็อกเมื่อกี้นี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่งดู Helluva Boss กับแม่ คือตอนนี้คือแบบว่าขายอนิเมะหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นHelluva Boss อิรุมะ Hazbin Hotel ก็คือยิ่งโชคดีที่มีอิรุมะมาเป็นภาคไทยด้วยไปดูได้นะ ก็คือ ส่งแชร์ให้แม่ดูก็คือเป็นลูกสาวแบบใด นะคะ เป็นลูกสาวแบบใดที่ชวนแม่ดู Helluva Boss นะคะ <laughs> ก็คือเอาเป็นว่าถ้าอยากดู Helluva Boss แนะนำช่องลิขสิทธิ์คือช่องของ Busy Pop นะคะ เป็นช่อง Official เลยไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ Hazbin Hotel อยู่ใน Prime Video นะ ส่วนอิรุมะคุงอยู่ในช่อง Muse Thailand นะคะ มีภาคไทยด้วย แล้วก็มีแบบเวอร์ชันซับญี่ปุ่นด้วยนะคะ สนับสนุนลิขสิทธิ์กันด้วยนะคะทุกคน เย่ ก็ คือก็เคยแพลมๆไว้ตั้งแต่ตอน Hazbin Hotel แล้วแหละว่า แม่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Hazbin Hotel นะ ก็ เอาไปให้ดูแล้วคือวันเสาร์ แล้วคือเมื่อตอนวันเสาร์นั่งดูตอนล่าสุดของ Helluva Boss ก็คือแม่บอกว่านี่เหมือน บอกว่าลูกสาวเหมือนสโตลัส ฉันเหมือนเหรอ หรือเพราะเป็นนกฮูกเหมือนกัน คือไม่ใช่เป็นนกฮูกในเรื่องของความนั่นนะ แต่ว่าคงหมายถึงแบบเป็นความแบบ acting method มั้ง จะแม่บอกว่าตอนดูด้วยกันคือบอกว่าเนยทำตัวเหมือนสโตลัสเลย คือแบบฮะ แม่เอาดีๆแม่ เดี๋ยวหนูเหมือนสโตลัสเหรอ เรื่องไหน เดี๋ยวหนูไม่มีแฟน หนูไม่มีนะแม่ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว ก็ตารางช่วง นี้ก็คงมีวัน ก็วันเจ็ด วันที่ วันเสาร์เนี้ยว่าจะไป งานเปิดตัวอันนี้ ร้าน Anitime Thailand ที่ MBK นะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะมี vlog แยกต่างหากของ Anitime เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ เดี๋ยววันนี้มาแกะพัสดุกันนะ เมื่อกี้นี้ไปสั่งพัสดุพอดีพัสดุมาส่ง เป็นหนังสือนิยายที่สั่งไว้นานแล้ว เห็นคนเขารีวิวกัน เยอะอยู่ เดี๋ยว จริงๆกองดองยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะที่ยังอ่านไม่จบอะ แต่ว่า เรามันไอ้นี่เดี๋ยวแบบไม่อยากให้หนังสือมันหมด ก็เลยว่ารีบสั่งรีบ pre-order ไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวนะ นี่ก็แกะยากจริง เดี๋ยวนี้หลังๆซื้อออนไลน์เยอะมากกว่าจะไปซื้อร้าน เห็นบางที่ร้านมี เห็นบางร้านมีโปรโมชั่นด้วย ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ออกไปร้านหนังสือเลย เล่มนี้ นี่เล่มนี้ อุ๊ยหล่น ที่แถมหนังสือ นี่ เพราะหัวใจดีๆและเชอรี่นี่เป็นของคุณ จากคนเขียนโรแมนติกไลน์นะคะ ยังไม่แน่ใจแต่ว่า อยากเห็นว่าเขามีเทศกาลอยู่ ก็เลยว่าจะไปดูที่ยูเนียนมอลล์หน่อย ว่าจะไปงานไททันด้วย เพราะเขาขยายจนถึง นี่เลยนี่ ถึงสิงหาเลย ก็ ช่วงสิงหาก็พอดีอ่ะกำลังใช้ได้เลย เห็นว่างานจะมียาวไปถึงงานเทศกาลของเรื่องเชอรี่เป็นของเธอนี่เห็นว่ายาวไปจนถึงกันยาเลยมั้ง ถ้ากันยาก็ จะได้นั่นเลยทีเดียว โทษทีอาจจะบ่นยาวหน่อยขอโทษด้วยนะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่5แล้วเนาะ เดี๋ยวมาวันนี้มามันกินข้าวที่ตลาดสดธนบุรีจ้ะสาย2เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินหน่อยเดี๋ยว ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยหิวมากเลยเนี่ย ไปแล้ว ค่ะเอาข้าวหมกเนื้อเซตหนึ่งนะ
หมดยังหมดเนื้อ
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ งั้นเอาข้าวหมกเนื้อจานหนึ่งแล้วก็ขอเอา ซุปเนื้อด้วย แล้วก็เอาซุปเนื้อที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาตามนี้ค่ะ ในคราวหน้ามากินบลูเบอร์รี่ปั่นดีกว่า ไว้คราวหน้ามากินบลูเบอร์รี่ปั่นดีกว่า อยากกินบลูเบอร์รี่นานแล้ว แย่ ข้าวหมกเนื้อจ้า ค่ะ วันนี้วันที่6แล้วนะ เดี๋ยว ได้ยินเสียงคนเขาเปิดงานอนิไทม์แล้ว เดี๋ยวไปเข้างานกันเลยดีกว่าค่ะ สายมากแล้ว เบรกของ Anitime อยู่เขามีแสดงของวงไอดอลอยู่เลยไม่ได้ไปถ่ายดูนะ เดี๋ยวถ้ามีพักเบรกช่วงยังไงเดี๋ยวเนยตามไปดีนี่เนยเบรกพักมากินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินอะไรตอนเที่ยงก็เลย ขอหาอะไรกินก่อน นะ ข้าวหน้าหมูกิมจิของเราค่ะ อีกถ้วยนึงนะของเพื่อนนะ ก็วันที่7ของครึ่งปีหลังแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะพอดีวันนี้มากินฮาจิบังหิวๆแล้วอยากกินราเมง ก็คือมาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยแหละ เดี๋ยวไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog Week ช่วงสัปดาห์แรกของครึ่งปีหลังว่ามีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้ามีอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ตอบกลับมาได้นะสำหรับวันนี้เนยขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเนยด้วยนะคะ